สวัสดีครับ ตอนนี้เฮียคนแบกกุ้งอยู่ที่ร้านศิริวรรณบ้านหอยทอดสาขารัตนาธิเบศร์วันนี้เฮียจะพาไปชิมของอร่อย ไปเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหมพอเห็นร้านอร่อยจะกินคนเดียวเลยนะ ร้านเด็ดแบบนี้แล้วก็ใช้น้ำปลาแท้ตราคนแบกกุ้งด้วยต้องอร่อยอย่างแน่นอน เดี๋ยวจะสั่งให้เต็มโต๊ะเลยแต่เฮียต้องเลี้ยงนะ
ได้เล
ไหนก็จัดไป
ย ไป
เมนูเยอะมากหอยแมงภู่ทอดอส่วนอลวกทะเลทอดผัดไทยผัดกะเพราเกี๊ยวปลาลวกเมนูหลากหลายจังเลย
ค่ะ
คุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีลูกค่ะสวัสดีค่ะ
เอาคำถามเมื่อกี้เลยว่าทำไมเมนูของศิริวรรณเยอะแยะหลากหลายมากมายขนาดนี้คะ
วัตถุประสงค์ของร้านคืออยากให้คุณลูกค้าทุกท่านเข้ามารับประทานในร้านและมีความรู้สึกว่ารับประทานอยู่ที่บ้านค่ะ
ค่ะ อ๋อ
คือจะตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
แล้วเมนูเด็ดเนี่ยเป็นหอยทอดตามชื่อร้านหรือเปล่าคะเคล็ดลับอะไรที่ทำให้คนกลับมาทานซ้ำแล้วซ้ำอีกยาวนานถึง65
ใช่เลยค่ะ
ปีคะคุณแม่
ด้วยคุณภาพค่ะคุณภาพของอาหารที่นี่นะคะคุณย่าศิริวรรณจะ
ค่ะ
บอกเสมอว่าไม่ว่าจะเป็น generation ไหนขอให้รักษาคุณภาพไว้แล้วอย่างหนึ่งคือหอยทอดที่นี่แม่มั่นใจว่าที่อื่นไม่มีนะคะคือ
ค่ะ ค่ะ
วัตถุประสงค์ของเราคือกรอบนอกนุ่มในและไม่อมน้ำมันค่ะ
ตั้งแต่เข้าร้านมาก็คือโต๊ะไม่ว่างเหมือนเล่นเก้าอี้ดนตรีเลยถึงขนาดคุณแม่ที่เป็นเจ้าของร้านต้องไปช่วยพนักงานเสิร์ฟอะคุณอร่อยขนาดนั้นน้ำแอบไปดูมาที่ครัวก็มีน้ำปลาแท้ตราคนแบกกุ้ง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่โต๊ะเวลาลูกค้าเอาไว้ปรุงก๋วยเตี๋ยวปรุงเมนูต่างๆก็มีน้ำปลาแท้ตราคนแบกกุ้งทำไมคุณแม่ถึงวางใจใช้น้ำปลาของเราคะ
ใช่ค่ะ แม่ใช้มาประมาณ30กว่าปีแล้วนะคะน้ำปลาตราคนแบกกุ้งไม่เค็มโดดและไม่คาวนะคะรสชาติกลมกล่อมมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
confirm ค่ะจากร้านศิริวรรณบ้านหอยทอดต้องค่ะ
นะคะการันตีด้วยคุณแม่น้ำปลาแท้ตราคนแบกกุ้งไม่คาวไม่เค็มโดดรสชาติกลมกล่อมนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวน้ำต้องขอตัวไปทานเมนูเด็ดของคุณแม่แล้วขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ
และนี่คือเหตุผลที่เฮียเข้ามาก่อนไง ก็ดูแต่ละเมนูดิน่ากินทั้งนั้นเลย
เชื่อแล้วจ้าเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยไหม
มาดิ มา
จัดไป
เจ๊ดูเจ๊ ชอบหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ไหม และก็มาถึงช่วงกิจกรรมร้านนี้มันจากน้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งเรามีทั้งหมด 5 แผ่นป้ายค่ะ โดยจะให้แต่ละโต๊ะเลือกมา 1 แผ่นป้าย ซึ่งในนี้มาลุ้นกันว่าจะทานฟรี หรือจ่ายแค่ครึ่งเดียว หรือเฮียจะจ่ายให้100หรือ 200 ก็แล้วแต่ดวงของลูกค้าเลยค่ะ แต่ที่เด็ดกว่านั้นนั่นก็คือ เรามีน้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งขนาด 200 ml มอบให้ฟรีๆกลับบ้านไปด้วยเฮียพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับผม
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ไปเลย
ร่วมลุ้นกันนะคะ ในนี้จะมีกินฟรีอยู่1ใบ แล้วก็มีจ่ายแค่ครึ่งเดียว มาดูกันว่ามือนี้ของคุณพี่จะจ่ายเองหรือเฮียแบกกุ้งจ่ายให้
เดี๋ยวเฮียใบให้ครับ
เลือกเลยนะคะ1ใน 5 นี้กินฟรีแน่นอน
ได้ครับ
ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ และถ้าพร้อมแล้ว มื้อนี้เฮียให้ กินฟรี ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอให้มื้อนี้ทานให้อร่อย ขออนุญาตมอบนะคะ ขอบพระคุณค่ะ กำลังจะอิ่มพอดีเลย ขออนุญาตนะคะ ให้คนแบกกุ้งเรามามอบความสนุกให้คั่นเวลาความอร่อยสักเล็กน้อย ในนี้มาเลยค่ะ มือปุ๊บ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 กินฟรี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 และแผ่นป้ายนี้
ยกแผ่นนี้
กินฟรีทั้งตอน สุดยอดแสดงว่า งวดนี้ถูกหวยแน่นอน วันนี้น้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งค่ะ มามอบโชคให้กับผู้ที่มาทานร้านศิริวรรณบ้านหอยทอดนะคะ ท่านใดจะเป็นผู้จับรางวัลดีคะ ให้คุณพี่ผู้หญิงด้านโอ้โห เฮ้ยอาชีพเก่าอาชีพเก่าเฮ้ยเขารู้สิ ขอให้คุณพี่โชคดี กินฟรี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 และมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้เฮีย จ่ายให้100ค่ะ ให้คุณพี่จับเลยเลือกมา1ใบ มื้อนี้จะกินฟรีหรือจ่ายแค่ครึ่งเดียว กินฟรีกินฟรีและมื้อนี้เฮียแบกกุ้งของเรา จ่ายให้200ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อน นอกจากวันนี้เฮียจะมามอบโชคแล้ว เรายังมีน้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งขนาด 200 ml มอบให้ท่านละ1ขวดด้วยนะคะ วันนี้น้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งค่ะ มีกิจกรรมสนุกๆมาให้ได้เลือกกันเป็นแผ่นป้ายค่ะ วันนี้เฮียแบกกุ้งมาเองเลย แต่ว่ากุ้งนอนอยู่นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ภาพแล้วใช่ไหมคะ ขอให้กินฟรีนะคะ กินฟรี กินฟรี ใบนี้และมื้อนี้ มื้อนี้โต๊ะนี้ ทานฟรีค่ะ งวดนี้ต้องให้น้องเขาจับลอตเตอรี่ให้แล้วล่ะค่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเฮีย เดี๋ยวเราให้โต๊ะนี้มาลุ้นกันว่าจะได้ทานฟรีหรือจ่ายแค่ครึ่งเดียวนะคะ ให้คุณพี่เลยนะคะ ในนี้จะมีกินฟรีจ่ายครึ่งเดียวเฮียจ่ายให้100เฮียจ่ายให้200ขอให้โชคดีค่ะ กินฟรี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 และมื้อนี้โต๊ะนี้ กินฟรี เย้ หักค่าตัวนะคะ ลูกค้าเรามือดีอีกแล้วค่ะนะคะ นอกจากนี้คนแบกกุ้งยังมีน้ำปลาขนาด 200 ml ซึ่งเป็นน้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งมอบให้ทุกท่านไปรับประทานที่บ้านด้วยนะคะ เหยาะใส่อาหารหรือปรุงอาหารก็ได้ค่ะ เพราะว่ารสชาติไม่คาวไม่เค็มโดดนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ ท่านใดจะเป็นผู้จับดีคะ นี่ขอให้กินฟรีกินฟรีกินฟรีและมื้อนี้ จ่ายแค่ครึ่งเดียวค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ น้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งอยากมามอบความอร่อยเป็นน้ำปลาขนาด 200 ml นะคะ ให้ทุกท่านได้ลองไปทานที่บ้านด้วยค่ะ ขอให้ได้กินฟรีค่ะ กินฟรี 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 และมื้อนี้เฮียแบกกุ้งของเรา จ่ายให้100ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ขออนุญาตนะคะ
ขอบคุณมากครับ
อะไรนะคะ
ได้ครับ
เก็บไว้ที่บ้านก่อนกับตรงนี้ก็มี <laughs> สับเป็นไพ่เลยค่ะ ได้ อันไหนดี อันไหนดี กินฟรี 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 ขอให้กินฟรี กินฟรี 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 และมื้อนี้เฮียของเราจัดให้ 200 บาทค่ะ เฮียจ่ายให้200ป่ามากพร้อมยัง มีเปล่า มีตังเปล่า แน่นนะคะไปปรุงอาหารที่บ้านนะคะมอบได้เลยค่ะ มอบได้เลยค่ะ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้านศิริวรรณบ้านหอยทอดนะคะ ที่ให้คนแบกกุ้งมามอบความสนุกและความสุขคืนกำไรให้กับลูกค้าค่ะ แต่แอบแนะนำนิดนึงนะคะว่าร้านศิริวรรณบ้านหอยทอดมี 2 สาขาด้วยกัน ที่นี่แห่งนี้สาขารัตนาธิเบศร์และอีกสาขาคือสาขาเมืองทองธานี ส่วนใครที่อยากจะมีน้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งรสชาติมันเอาไว้ติดบ้าน ก็สามารถหาซื้อได้ที่
7-Eleven ท็อปแมคโครโลตัสบิ๊กซี และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศครับ
และใครอยากจะร่วมแก๊งมันๆกับเฮียแล้วก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook YouTube และ TikTok คนแบกกุ้ง ครั้งนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะ เจอกันครั้งหน้า บาย
ไปเจ๊ไป